ไอ้มีคนบ่
ไม่รู้
น่าจะมีแหล้ววงฟ้า
มีคนแหละเออ
อย่าบอกนะว่าจบกันไปแล้ว
เงียบกิ๊บ ฟ้ามันอยู่ไกลเพื่อนยังไงวะ
เออกูกำลังไปเนี่ยไอ้เหี้ย
เออมีคน บ้าน
โอเค
SW นี่บ้านข้างหน้าเนี่ยบ้านข้างหน้า
เอ้ย
แตกหนึ่ง ระวังมีเพื่อนมา
เปิดไปเปิดไป
ปะรู
ส่งเรือแหละเออ
ใช่เพื่อนมันไปไหนวะ อย่ามานะอย่ามานะ
เดี๋ยวก็มา
เฮ้ ปืนชาร์จบ่มีนะ
กระเป๋าหน่อยกับ เอาอีเหี้ยเปลี่ยนปืนผิด
มันน่าจะอยู่ตรงข้ามเปล่าวะ โอ้ลูกซอง อยู่อีกฝั่งหนึ่งเปล่า
โอ้ยติดแม่งเลย
เก็บกระสุนเองก็ได้ ใครจะเอาสโคปสองเอาไหม วิ่งขึ้นไปจ้าเอ๋กูบอกเลย กูห่วงลั่นบ้านเลยแล้วแลนถึงมากกว่าคน
เอ็นเนอร์ เฮ้ยกูได้ยินเสียงคนวางกับระเบิด
ไม่รู้ เพื่อนวางหรือเปล่า
จัก กะไกลอยู่เสียงอยู่ไกลอยู่ เหมือนอยู่หวังกูด้วยล่ะ
กระเป๋าไปอยู่ไหนวะ จะเล่นปืนปลาทูหรือปืนสกาดีวะ
ไม่
ไร้ใจแล้ว
อีเหี้ยเก็บไม่ได้
กระเป๋าไม่มีโว้ย
เป๋าสามมีข้างหลังหรือเปล่าวะเออกระเป๋าสอง
โอ้ เริ่มกระตุกอีกแล้ว เจอกระเป๋าบอกด้วยนะ โอ้ยนี่ไงเจอแล้ว
เออ
กับระเบิด3อัน เอาไม่ยังวะ ฟาร์มทั้งเกมวะนี่ อยากเล่น
เฮ้ยมีคนในเหี้ยลงสะพาน
งัดไหมงัดไหม
เอ่อ
เอาเลยเอาเลยเพื่อน support อยู่นะ support อยู่
มาเห็นละฮะ
โอ้ฟาร์มไม่ไกล
อุ้ยใครใครใคร ตกใจหมดเพื่อน ไปไหนแล้ววะ
ไม่รู้ อยากเล่นปืนอันนี้อะสกาไหม
ระแวงจังเลย
สกา บ่มี scope บานี่ซื้อสกาเอ้ยหยิบสกามาเหรอมีคนชุบกัน
ไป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 
แล้วกูไม่มี scope นะเพื่อน
บ่ไปบ่
กูแลนมาหอดพีแล้ว
เรียบร้อย
สวยงามบอกเลย บ่มันแตกกับกูแตกละจังหวะนี้
ช่วยกันช่วยกัน
อยู่ไหนวะ
มามา
โดดลงน้ำ
ทิศไหน ลงไปแล้วดิ
อ๋อหลังรถหลังรถหรือเปล่าเออหลังรถหลังรถ
ไปหาบ่ได้คิวเลย
ฮะ โดดใส่
โดดข้างหลัง
เอา
นั่นแหละนั่นแหละ ทำไมมัน
ขอจักตัวแหน่
ตัวหนึ่งเขาไปเล่นในบ้านกูความยาก็
เริ่มเก็บแล้ว
ห้ามดาวเด้อห้ามดาวเด้อ
บ่เห็นดอกกล่อง
ไม่มีสโคปอะ
เฮ้ยมันไปบ้านอาปอละ แถวนี้แถวนี้
มาแล้วก็
เรื่องของน้ำเลยอะ
จัดเลย
เห็นแล้ว
ตรงไหนวะ นี่ไงนี่ไง บ้าน
กูลาดเพื่อนอีกแล้ว
สวย เปิดไปอ่ะ
มันลงมันลง
ซ้ำเลยซ้ำเลยซ้ำเลย
มียาบ่
อีกตัวไปลงไหนวะ
มีกล้องเดียว
บ่ได้มียาหลาย
ไม่ใช่มันหนีไปแล้วเหรอ
อุ้ยเหี้ยกระตุก
ยา
จัง
ใจเย็น ใจเย็นฟ้า
ยาบ่มีผู้ใดมียาอะไร
ขาดแคลนยาวะ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไอ้ศพคนแรกมัน
เอา
ไม่มียาเหรอวะ โอ้ กับระเบิด3อันนะสิเล่นจั่งใดวะ
วางเลยวางออกจากของ ตรงนี้มียาตรงนี้มียา
ไม่
ฉีกออกอะไรวะ
เออ ขอ
แม่งเอ้ยกระตุก
โอ้ อยู่ไสยาย
ไปไฟฟ้าไปไฟฟ้าไฟฟ้าไฟฟ้า
ข้ามข้ามได้ปะ
ไฟฟ้าไฟฟ้า
ข้ามเลยไหม
ข้ามเลยข้ามเลยข้ามเลย
กูประกล้าไป
อย่าว่าแต่มึงขอกูบ่กล้าคือกันล่ะ
เฮ้ยเร็วเร็วกูจะตาย เหี้ย
ไปไม่ วงจะบีบเข้า จะว่าอะไรวะ
ต้องหายาเพิ่มแล้วหาที่หนึ่ง
ไม่พีก็ บีบเข้ามาทางโรงงานน่ะ บอกไม่ได้
บ่
กับระเบิดไปแน่
เอาเดี๋ยวครับระเบิดด้วย
บ่มียาให้กูเลยเหรอ
ยาสอง
ว่าแล้วว่าเครื่องพีเครื่องโรงงานนี่ดิ
ไปไหนดีไปไหนดี
มันบ่อึดยาคักแท้
ไป แคมป์โพชินกปะ เฮ้ย airdrop เด้อ ทับหัวกูจบเลยนี่
ตรงป้อมมียาตรงป้อมมียา แต่กองเดียวเฮ้ย
หยิบ
ขอกล่องเดียวก็สิเอา
ทุกคนครับจะปล่อยผมวิ่งไปคนเดียวจริงเหรอ
ไปเลย ใจเย็นนะ
ถ้าไปนี่แตกนี่อัน ฝากลูกเมียข้าด้วย
เดี๋ยวเก็บเงิน
ยังมาละ
บ้าน บ้านฟาร์มนะ
คนสุขกัน
เฮ้ยใครใครใคร
โอ้ที่หนึ่ง
โรงพยาบาลมั้งโรงพยาบาลมั้ง
บ้านไหม้บ้านไหม้บ้านไหม้
เอา
ตายแล้วหนักเจ็บหนักผู้หญิง
สองตัวบ่
อ๋อเจอเจอเจอ
ไอ้เหี้ยเจ็บ
อะไรกระตุกวะ เฮ้ยเจ็บไหม ช่วยข้าด้วยช่วยข้าด้วย ช่วยข้าด้วย
โอ้หลัง
มัน ไปว่างไอ้นะ
หลัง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 มาหลังมาหลังมา
เจ็บอายาว่ามันนี่
เดี๋ยวเก็บยาไปฝาก เขาระเบิดไหมวะ
เขาระเบิดกู
ตายหมดยัง
เบิดไปเบิดไปั
ย งเมื่อกี้ยังเห็นยังมีตัวหนึ่งอยู่เลยสงสัยมันถอยไปแล้ว
มันใส่เก็บเสียง
เออใช่
อันที่เน็ตมายาละ
บ่มียาว่ะ
โอ้ยเฮียติด
วีเปลี่ยนปืนสี
มีใครจะเอายาไหมมีเด้อมาเตมาเตเดี๋ยวเฮ้ยมีคน
คอย เฮ้ย ไม่มียาว่ะ
มันยืนแจกเลย เออตายเฮียกูตาย สวยสวย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายใจเย็น
โอ้กูแหกเลยวะ
แล้วกูไม่มียาเฮ้ย
เบิดไปเบิดไป
ตัวนึงเจ็บ
เดี๋ยวเอายาไปฝาก
เออสวย
ท่านว่าท่าน
สวย เบิดแล้วเนาะ
วอ
เอา
ถ้าเด็ก
รอกัน
เจอคนไหม
เฮ้ยตอนนี้โคตรขาดแคลนยาบ่มียาเลยวะใครมียาขอยา
โอ้ย ยาอยู่นี่ยาอยู่นี่มาเอายามาเอายา
อยู่หลังวอลเหมือนกัน
เฮ้ยมีคนมามีคนมา อันนี้อีกเด้อ ชิบหาย
กู
อุ้ยมันเป็นโคโน่
นี่ไปนี่ไปนี่ไปไม่ต้องมา
เอาไป ลืมเลยวะ
ไอ้อินเดีย
เออ ขึ้นไปแคมป์บนบ้านฟาร์มก็ได้ เออ
มียาว่างหันประมาณ6กล่อง
ไม่มียาไหมแล้วคือเล่นยากมากโอ้โห
ใจเย็นนะ
18 คน
ใช่
เอา
มันทุบมันทุบ
อ๋อ
มันทุบนี่คือเก่าไป
ฟ้า
ฟ้า
ฟ้าฟ้าฟ้า
คือไปใครดี
ใส่ดิ ลงตรงเดิมเหรอไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่มีของ
อ้า ไอ้เหี้ย
แม่งเอ้ยกระตุก
ไกลลำสองมาแล้ว
ไอ้เหี้ย
ลงไก่มาเลย อุ้ยกระตุกว่ะ
โบ๊ะบ้าเลยมึง
แม่งเอ้ย
อุ้ยบักลายตัวเลย
<laughs> กูอยู่บนหลังคา
ไอ้เหี้ย อยู่ทางไหนอยู่ทางไหน
สาธุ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  อย่านะอย่านะอย่านะอย่าเห็นกูนะอย่าเห็นกูนะอย่าเห็นกูนะ
กลมเกินอยู่กลมเกินอยู่
อย่าเห็นกูนะอย่าเห็นกูนะอย่าเห็นกูนะ แม่งบนเขา
น้ำมันตัดไป
มันบวกกันอยู่มันบวกกันอยู่
อย่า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 เห็นกูอย่าเห็นกูอย่าเห็น
ไปนอน ไปนอนอีกฝั่งหนึ่งติน่ะ
ไม่ไม่ไม่อีกฝั่งหนึ่งมันบนเขาไง ไอ้เหี้ย
อันเดมีคนเพื่อนขึ้นไปได้จั่งใดวะมีปืนพร้อมซูมมามึงตุ๋ยเย่
อย่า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 
ไอ้นี่
อย่ายิงกูอย่ายิงกูไอ้เหี้ย
เอามันขึ้นไปได้จั่งใดวะ
อย่ายิงกู
คันมาคันมาคันมา คันมาอีก คันมาอีกนี่ ไปอยู่ข้างหน้าไปอยู่ข้างหน้า
อย่ายิงกู
คัน
ไอ้เหี้ย มันทำไม
ไอ้
เรียบร้อย
ต้องลุ้นอะไรขนาดนี้ด้วยเนี่ย
เหี้ย
แม่งเอ้ย
นอนลงนอนลง นอนลง
กูยอมตายแม่งไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจริงๆ
ตีนหาน
จบไม่สวยซะหน่อย โอ้โหบวก7ว่ะ เยียบ
โอ้บวก7
ก็สำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย
You make me feel so.